สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับช่องกิ๊ฟพาตะลุยในวันนี้นะครับ วันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันครับ ชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือแพเพ็ญนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือแพเพ็ญตั้งอยู่ด้านล่าง อยู่ใกล้ๆกับสะพานพระสุพรรณกัลยา ทางไปวัดจันทร์ตะวันตกนะครับ หรือไม่แน่ก็ตั้ง GPS มาก็ได้ครับ GPS เขียนว่า แพเพ็ญ ตำบลวัดจันทร์ แพเพ็ญนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ ตั้งอยู่ในแพ มีทางเดินลงมาเพื่อขึ้นแพ สำหรับบรรยากาศในร้านนะครับ โล่งโปร่งสบาย ลมเข้าเย็นสบายครับ เปิดเวลา 9:29 น.ถึง 14:29 น.ก็คือประมาณบ่ายสองกว่าๆ สำหรับเมนูอาหารที่เราสั่งไปก็มีก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เนื้อ 2 ชามนะครับ แล้วก็มีขนมจีบ น้ำแข็งใส สำหรับก๋วยเตี๋ยวของเขานะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือจะตกอยู่ที่ชามประมาณละ15 บาท เส้นเหนียวนุ่ม ส่วนขนมจีบกับน้ำแข็งใสทางร้านเขาทำขึ้นมาเองครับ มีลูกชิ้นทอด มีลูกชิ้นลอยน้ำด้วยนะครับ หากใครแวะผ่านไปผ่านมาแถวๆนั้น สามารถแวะเข้าไปกินได้ครับ น้ำแข็งใสที่เราเห็นนี้ เขาบอกว่าใส่ได้ทุกไส้เลย แต่เราเอาแค่ลูกชิดกับขนมปังเท่านั้นเอง สำหรับเมนูของร้านก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ15 บาท ลูกชิ้นทอด ขนมจีบ น้ำแข็งใส ลูกชิ้นลอยน้ำ หากใครจะตามรอยมานะครับ ตั้ง GPS มาเลยว่าแพเพ็ญ ตำบลวัดจันทร์ ท่านก็จะได้เจอครับ ขอบคุณ